สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรัก ความสัมพันธ์ มากันที่ราศีเมถุนค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนามาช้าแต่ยังดีกว่าไม่มานะจ๊ะ <laughs> อาจารย์มีงานเยอะไม่รู้ทำอะไรนักหนาอาจารย์ยุ่งตลอดเลยนะจ๊ะมันช้านิดนึงมาช้าดีกว่าไม่มา มาถึงคิวคุณละเมถุน อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ <coughs> หน้าไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ค่ะดวงทั่วๆไปจ้ะ เออโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นแหละดูแล้วอย่าไปอินกับเขามากนะจ๊ะเออเราอินกับเขาแล้วอย่ามาด่าอาจารย์มากด้วย <laughs> ให้มีก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เออคอมเมนต์น่ารักน่ารักหน่อยจะลงใจหน่อยแหมด่าเขาอาจารย์รู้แต่ว่าเขาไม่รู้หรอกค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากด่าเขาไรไปหาเขาเลยไม่ต้องมาด่ากับอาจารย์เขาไม่เห็นคุณด่าเขาหรอกนะจ๊ะหนูจ๋า ปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้จ๊ะมาจากเมถุนอ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มอาจารย์เอาพลังงานบวกๆนะคะอันอ่านไพ่ของอาจารย์ strong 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 ค่ะคุณต้องอยู่ให้ได้กับชีวิตที่อกหักอยู่ให้ได้กับปากกับท้องอยู่ให้ได้กับทุกชีวิตคืออยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ได้อะเข้าใจใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ต้อง strong ค่ะผู้หญิงยุคใหม่ผู้ชายยุคใหม่ต้อง strong ค่ะรักไม่มีไม่เป็นไรรักไม่มีไม่ตายจ้ะแต่ถ้าไม่มีตังกินข้าวตายจ้ะประมาณนั้นอ่ะเมถุนจ๋ามา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะแล้วก็ไพ่ในสถานการณ์ของคุณอาจารย์เจออะไรอาจารย์จะอ่านในสถานการณ์ของคุณด้วยคุณเดินจากอะไรมาจะมีความแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้าหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตลักษณะของคุณเป็นลักษณะของคนชอบทำมากกว่าพูดเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของความเป็นผู้นำเออทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จคุณมีสัญชาตญาณดีถ้าทำธุรกิจนะไปได้ดีไปโลดเลยนะคะคุณมีพลังพิเศษในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะเป็นคนที่เป็นผู้นำเออนำเขาหรือเขานำเราก็ไม่รู้ล่ะแต่มันเป็นลักษณะของคนที่นำน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยล่ะโอ้ยตายแล้วเมถุนมีคนที่มีเสน่ห์มีอุดมการณ์มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมองโลกในแง่ดีๆจนบางครั้งก็โดนคนอื่นเขาหลอกเอาง่ายๆเนาะคนที่บางครั้งเรามองโลกในแง่ดีเกินไปเราไม่ทำร้ายเขาแต่เขาก็ทำร้ายเราเสือ เราไม่กินเสือใช่ว่าเสือก็จะไม่กินเรามันก็ยังขย่ำเราอยู่นั่นแหละเสือน่ะเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวระวังตัวไว้นิดนึงแล้วกัน คุณเป็นคนที่มีมี passion มีความต้องการที่จะปรารถนาในอะไรก็ตามคุณจะไปให้ถึง ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณเป็นสามีที่ดีได้ เป็นผู้นำที่ดีได้นะคะ ถ้าทำในด้านธุรกิจการงาน การงาน การงาน การเงินเนี่ย ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง คุณจะสามารถนำพาตัวคุณเองไปยังความสำเร็จนั้นได้ทีเดียว ในเรื่องของความรักเนี่ยหันหลังให้ใครไม่รู้มีความแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด ที่จะเดินหันหลังหันจากไปในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใครจ้ะมา มีคนเข้ามาใหม่ในชีวิตไม่จ้าเมถุนสถานการณ์ของคุณแต่คุณยังรักใคร ใครที่คุณรักไว้ ใครที่คุณซ่อนเร้นไว้ในใจซึ่งไม่เปิดเผย ช่วงนี้มันจะมีอารมณ์ที่หนักเหนื่อยหน่อยกับทั้งความรัก ทั้งเรื่องปัญหาอุปสรรคในการงานการเงินนะจ๊ะระวังนิดนึงนะจ๊ะ ขออภัยค่ะอาจารย์ดื่มน้ำ มีคนมาขอโอกาสจากคุณเหรอคะ มีคนมาขอโอกาสมาหยิบยื่นโอกาสหรือคนเก่าๆที่เขาไม่เลือกคุณน่ะและคุณก็ไม่ได้เลือกเขาเหมือนกัน ก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนมาทำให้คุณหนักใจ มาทำให้คุณเศร้าใจทุกข์ใจ มาทำให้คุณเดือดร้อนใจประมาณนั้นหรือเปล่า รักที่ไม่เลือกต่อให้คุณมีคนเข้ามาเลือกคุณก็ไม่เอา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่ามันสเปคมันเป๊กมันเป๊กอ่ะ เออ คุณอาจจะคุยกับราศี ราศีเมถุนด้วยกันเอง ราศี อ่า สิงห์ มังอ่าตุล เมษไม่ใช่ตุลกัน แล้วก็เมษคุยกับใครก็ได้ อยากคุยกับใครก็คุยไป นะจ๊ะ คุณบอกว่าความรักที่คุณต้องอดทน <laughs> ต้องอดทนอีกเหรอ ทนอดหรืออดทน สีทนได้แหละจ๊ะ คุณยังต้องอดทน ยังต้องปรับตัว ยังต้องเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ รอบตัว เหนื่อยเหมือนกันเนาะ มันเป็นความยากลำบาก อยากจะตั้งใจที่จะเดินออกมา รักของคุณมีความแตกต่าง แตกต่างระหว่างฐานะ สถานะระยะทาง อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา หรือคนที่มีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างมากนิสัยอย่างหนึ่งเรานิสัยอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนิสัยที่แตกต่างก็ไปกันได้ยากเหมือนกันนะจ๊ะเมถุนเรียนรู้ดีๆ บางคนถ้าขาดกันไปแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้วค่ะ convert แล้ว แต่บางคนน่ะยังไม่ขาดกันก็ยังทุเขาเรียกว่าอะไรยังดื้อรั้นที่จะมีกันไว้อยู่นะถามว่าดื้อรั้นที่จะมีกันไว้อยู่เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้นะแหละแต่ก็ยังดื้อรั้นที่จะที่จะดีกว่าไม่มีเลยประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไงเดี๋ยว The Hermit The Empress Page of Swords King of Swords แล้วก็ The Emperor คุณมาทั้ง Emperor Empress เลยค่ะ ใครกลัวใครเนี่ย มีความรู้สึกเกรงใจกลัว เขาเป็นคนที่มีสง่าราศีสง่าราคีดีจริง ๆ เลย <laughs> เขานิ่งเขาเฉยใส่คุณ เขาชอบสั่งเขาชอบ control อ่ะ ถ้าความสัมพันธ์ใดๆที่เขาต้องการแล้วมันไม่ได้ดังใจเขา เขาก็ไม่เอานะ บอกเลย คนคนนี้ชอบความชัดเจน อารมณ์ร้อนวู่วาม ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่เอาแต่ใจ เออ เป็นคนชอบสั่งคนอื่น เขาอาจจะมีบุญบารมีวาสนาดีก็ได้ คุณเป็น The Emperor เขาเป็น The Empress เพราะฉะนั้น Emperor จะกลัว Empress นะจ๊ะ แต่ว่าคุณก็ไม่กลัวใครหรอก ประมาณประมาณเหมือนศักดิ์ศรีเท่าๆกันแหละ เธอนิ่งฉันก็นิ่ง เธอไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตยังต้องเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงอยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บ ยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือกับไม่รู้ที่จะตัดสินใจยังไงกับปัญหาที่เข้ามา แต่คุณน่ะยังอยากมีเขาอยู่นะ หรือเขาเองก็อยากมีคุณเช่นเดียวกัน ลองคุยกันดูนะจ๊ะ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาส่องคุณอยู่นะ เขายังเฝ้ามอง เขายังคิดถึง เขายังอะไรอาวรณ์แต่คนคนนี้ไม่เล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์ เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ เป็นคนที่ เขาอาจจะมีคนอื่นนอกจากคุณก็ได้นะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์เขากับคุณเนี่ยเป็นไปกันได้ยาก คุณเป็นคนที่แรง เขาก็เป็นคนที่แรง หรือคุณเงียบเขาก็เงียบ มันเป็นอะไรที่เหมือนกันเกินไป เขาก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะ แต่เขาไม่ทำอะไรเลย เขาไม่ take action อะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้ คุณเน่งเขาก็เน่ง คุณรักตัวเองเขาก็รักตัวเอง คุณทำอะไรเขาทำแบบนั้นแหละจ้ะ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ คุณอยากทักเขาไปหรือจะมีการติดต่อสื่อสารใดๆ ได้รับข่าวสาร ได้รับข่าวสารไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อาจจะโทรศัพท์มาหา อาจจะมาหาด้วยเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย คุณบอกว่าถ้าความรักที่มันไม่สามารถให้ความยุติธรรมกันได้ หรือความรักที่มันเติมเต็มให้กันไม่ได้ ก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไมความรักแบบนี้ คุณให้ไปเยอะแล้ว คุณบอกคุณให้ ให้ทุกอย่างแล้ว คุณอาจจะมาโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น รู้จักรักตัวกลัวตายมากยิ่งขึ้น ประมาณนั้น ก็ไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมของมันเอง <laughs> อ่ะ ไปต่อ คนที่เบรกกันไปแล้ว คนที่ไม่พูดไม่คุยไม่ทักไม่ทาย ไม่ง้อกันเนี่ย ต่างคนต่างนิ่งแบบเนี้ย มีโอกาสจะกลับมารักกันปรับความเข้าใจกันมาทักกันได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมมันได้ไหมมันยังได้อยู่ไหมความรักนี้มันยังได้อยู่ไหมเออ ดูสิ ได้ไหมมีคนทำอะไรลับหลังคุณอ่ะ พูดไม่จริง พูดปด พูดไม่ซื่อ หรือคุณเองอาจจะไม่พูดความรู้สึกในใจที่แท้จริง คุณไปแอบรักคนมีเจ้าของหรือเปล่า รักสามเศร้า third party มีคนจะเจ็บ มีคนจะจบ เพราะรักที่มันเป็น third party ไม่อยากอยู่ในเวรในกรรมนี้แล้ว รักน่ะมีไว้ แต่ฉันจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้ กลับมาเป็นเพื่อน กลับมาเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน มันน่าจะดีกว่า เพราะที่ผ่านมาต่างคนต่างก็เจ็บมามากพอแล้วประมาณนั้น อ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนเขาอยากให้คุณทำแบบไหนเออเขาบอกเขาก็เหนื่อยเขาบอกว่าจบเหอะเขาอยากไปแล้วเขาเบื่อกับการทะเลาะกับคุณแล้วเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคงมีการแต่งงานรักระยะยาวๆดูแลซึ่งกันและกันรักที่ไม่ต้องเจ็บและถ้ามันเจ็บแบบนี้ก็ไม่ต้องเม Tower มาแบบนี้เลยอ่ะคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมเมถุน คุณมีไหม คุณยังไม่มีใครเหรอคุณนิ่งเฉยพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสติของคุณพยายามปิดกั้นพยายามตัดใจพยายามออกมาจากความรักครั้งนี้แต่ยังทำได้ไหมยังทำได้ไม่สุดหรอกคุณก็ยังอยากมีเขานั่นแหละใจลึกๆแต่ถ้ามันมีแล้วมันต้องเจ็บก็ต่างคนต่างแยกย้ายบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์แล้ว นิ่งเฉยแต่ยังมีการย้อนกลับมานะอาจารย์มองเห็นนะยังมีการย้อนกลับมาการย้อนกลับมาไม่ได้หมายความว่าจะมาคืนดีไม่ได้หมายความว่าจะมาง้อมางอนแต่เขายังอยู่ในชีวิตเราเขายังทำให้เราต้องทุกข์เขายังอยู่ในสมองเขายังต้องทำให้เราต้องเจ็บยังทำให้เราต้องคิดมากยังเป็นความเหน็ดเหนื่อยเออประมาณนั้นแหละเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ เขาบอกว่าเขารักคุณนะที่ผ่านมาเขารักคุณแต่เขาวิ่งตามคุณเขาก็เหนื่อยไพ่เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันเขาบอกเบื่อกับการทะเลาะเขาต้องอดทนกับปัญหาอดทนต่อสถานการณ์นี้มากมายก่ายกองเขาพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่เขาพร้อมที่จะไม่ทนอีกแล้วสีจะไม่ทนเขาบอกสีไม่ทนแล้ว ไพ่เป็น vice versa ได้อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่จะไม่ทนอาเมถุน คุณฝากบอกได้จะฝากบอกอะไรเขาคะฝากบอกว่าคุณจะไปบวชแล้วค่ะไปถือศีลกินเจปลีกวิเวกคิดไตร่ตรองทบทวนไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนิ่งยังรักอยู่ไหมยังรักยังผูกปักจิตปักใจใฝ่ปองแต่ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งทั้งที่ฉันรักทั้งทั้งที่ฉันมีคุณวางแผนอะไรนะคิดอะไรไว้ในใจวางแผนอะไรไว้แต่วางแผนแล้วไม่ลงมือทำคุณกลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาดต่างหากคุณกลัวการที่คุณพูดอะไรออกไปหรือทำอะไรออกไปมันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดคุณเลยเน่งไม่อยากจะตัดสินใจอะไรทั้งนั้นไปเริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ยังคงรอคอยยังคงรอคอยอะไรอยู่จ๊ะ ใครมีครอบครัวแล้วใครมีคนมีคู่อยู่แล้ว ให้แนะนำว่า จริงๆคุณมีคนใหม่ไหมคุณจริงๆคุณมีความสัมพันธ์คุณหรือเขาที่มีความสัมพันธ์ซ้อนกันแน่คะอาจารย์มองไม่รู้ว่าใครนะนะไม่คุณก็เขาเนี่ย ฮ่า มันมีคนฉลาดอยู่ตรงนี้มีคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาร้อยเล่มเกวียนมีการยังไปไปกับกับไปไปกับกับทุกครั้งในการที่พอเลิกกันไปก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ move on เป็นวงกลมๆและความรักแบบนี้ก็ยังต้องทุกข์ยังต้องเศร้ายังต้องเครียดยังต้องคิดมากยังรอวันที่เมื่อไหร่นะความรัก มันจะมาถึงจุดสิ้นสุดหรือเมื่อไหร่นะจะเป็นความรักที่ดีๆได้อาจารย์มองยังมองเห็นความรักที่ดีไม่ได้เพราะว่า ถ้ามันเป็นรักซ้อนมันไม่ดีไปได้ค่ะ บอกตรงๆนะ ถ้าคุณไปข้องเกี่ยวคนมีเจ้าของ หรือคนที่มีเจ้าของมายุ่งเกี่ยวกับคุณ รักครั้งนี้มันเป็นรักที่ดีไม่ได้ รักครั้งนี้เป็นได้แค่รักที่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน เพราะฉะนั้นจงยืนอยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง จงยืนอยู่ในความเป็นจริง จงยืนอยู่กับอนาคต ที่คุณจะมีในวันข้างหน้า เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณยังคงที่จะเลื่อนรอย ยังคงที่จะจะรักษาความรักครั้งนี้โดยที่มันไม่สามารถพัฒนาได้ ความรักแบบนี้ก็ยังเป็นความทุกข์ของคุณอยู่ร่ำไปนะจ๊ะเมถุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า ไอตัวดำๆนี่คือไดโน วันนี้ไดโนไม่สนเลย ไดโนมานอนเล่นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อาจารย์มีน้องแมวตัวใหม่ ถุงทองไม่ค่อยมานอนออกไปเล่นอยู่ข้างนอก บางทีเขายังไม่ไม่รักน้องโดนตบ อยู่ทุกวัน <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มรักกันแล้ว น่ารักป้าของอาจารย์ น่ารักไหม เขาเลือกไพ่เก่งด้วยนะไดโนอ่ะช่วยอาจารย์เลือกไพ่อยู่นะคะ ในบางคลิปลองไปลองไปหาดูนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะเมถุน สวัสดีค่ะ